ซุปตานั่นเองนะครับผมโอ้โหนี่ที่สำคัญนี่ทีมงานของเรานะฮะเก็บงูนะเก็บงูที่ช่องเจ็ด
อ่า
เอช ดี เราเลยเพราะว่า
ทำไมฮะ
กลัวงูรัด
กลัวแม่โดนงูรัดที่ช่องเจ็ดของเรา
แล้วอย่างนี้ต้องเก็บหวีด้วยไหมเพราะผมกลัวหวีมันจะไปกินผมอ่ะ
ใช่เดี๋ยวผมจะได้คลาย
เออ
แฟนคลับนะเราเนี่ยเออนี่ไง
แล้วต้องเก็บส้มด้วยไหมส้ม
ใช่ต้องเก็บส้มด้วยเพราะเดี๋ยวแม่มาสั่งหยุดนะฮะนี่นะฮะเป็นสีสันคือคุณแม่เนี่ยอย่างที่บอกว่ามาอัดรายการฮัลโหลซุปตาเพราะว่าเขามีดาราในดวงใจของเขา
เออเอาเก็บหมดเลย นี่คุณอ๋อม อรรคพันธ์นี่ทำไมเกี่ยวอะไรยังไงกัน
ใช่ แม่ request เลย
อา
บอกว่าชื่นชอบในตัวพี่อ๋อมมากแล้วอยากมาเป็นแขกรับเชิญพิเศษเพื่อพี่อ๋อม
โอ้
อู
ใกล้
้
นี่
ชิดกันขนาดนี้นะ
ใช่คือตัวจริงเนี่ยเขาเป็นคนน่ารักแล้วก็ตลกนะแล้วก็บอกว่าเป็นคนที่แบบมีความเป็นธรรมชาติสูงมากจริงๆนะครับผมที่สำคัญเนี่ยมามาถึงที่ช่องเจ็ด
อ้อ อื ม
นี่ประกบพอสด้วยเหรอ
แล้ว ประกบพอดด้วย
อู้
โอ้โฮอย่างเรายังไม่มีบุญ
หู
ยังไม่มีแบบ
นี่ไง
ลักษณะละไม้คล้ายสปอตโฆษณาช่องเราเมื่อหลายๆปีที่ผ่านมา
วาสนา
ยังไงอันไหน
ที่มีพอสด้วยอ่า
อ่า ไม่แน่จะบอกว่าคุณแม่จะขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งเราเลยเหรอฮะ <laughs> แน่เพราะว่าขวัญใจคุณแม่ไอดอลที่แท้จริงคือพี่อั้มพัชราภาไง
โอ
อืม
้
เออนะครับมาถึงช่องเจ็ดทั้งทีนึงเราก็เลยอยากรู้หน่อยว่าถ้าคุณแม่มีโอกาสได้เล่นละครคุณแม่อยากเล่นบทบาทไหน
เออนั่นสิ
กับพระเอกที่เป็นแบบว่าคนใดเออคนไหนที่พระเอกที่แบบแม่เล่นแล้วร้องกรี๊ดเลยอ่ะ
เออ อยากฟังแล้วอยากฟังแล้ว ยังไม่หยุดอีก
อ่ะไปฟังเลยครับ
ถ้าแบบผู้หญิงแบบฉันต้องเป็นนางเอกที่ไร้รายที่ไร้รายคุณเวียเขาบึกบึนเป็นผู้ชายที่เราซุกอยู่ข้างจักรแลอะไรเงี้ยแต่คุณอ๋อมเนี่ยเป็นผู้ชายที่ จะต้องอยากดูแลเขานะเห็นหน้าอย่างเงี้ยถ้าเป็นลูกเป็นหลานเนี่ยหูเอาอะไรจะให้หมดเลยหูเอาอะไรจะให้หมดเลยนะถ้ามีลูกหลานแบบคุณอ๋อมนะ
นี่ไงอยากเป็นนางเอกร้ายๆครับ
ตัวเล็ก บอกว่าตัวเล็ก ๆเหมือนว่าตัวเองเป็นมุกดา อย่างเงี้ยเหรอคะ
เอ
อยู่ข้าง Daddy ฉัน
อ
อย่างเงี้ยเหรอเอ๊ะ
น่ารักน่ารัก
โอ้
คืออะไรอะ
เออนะฮะ
อะไรทำไมทำไมทำไมทำท่าอย่างนั้นอ่ะ
คือแบบทำไมดิฉันถึงแบบไม่สามารถพูดสิ่งแบบนี้ได้บ้างเหมือนคุณแม่
คุณอิจฉาเขาคุณบอก
เออ อาเวอร์ชัน
อืม
คุณหยุด
เต็มๆมีให้ฟังไหม
นะฮะอ่ะเดี๋ยวไปรอดูเต็มๆกันได้บรรยากาศน่ารักน่ารักแบบนี้นะฮะของคุณสีตางรวมถึงพี่อ๋อมพอสราแล้วก็ไต้ฝุ่นตากเพชรนะครับในรายการฮัลโหลซุปตาเร็วๆนี้แน่นอนนะครับทางช่อง
เชื่อว่า เออ
เจ็ด เอช ดี แล้วก็สดๆบริมีตีสนิทไปเก็บเบื้องหลังมาด้วยนะฮะที่สำคัญนิวจะบอกว่าแม่สีตางเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้ช่อง เจ็ด เอช ดี นะเขาติดตามพี่อ๋อมมาตลอด
อืม
คืออย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยวินาทีที่เห็นคุณนิวหนวดเนี่ยแม่สีตังถึงก็บอกว่าอ้าวนิว
ครับ ฮะ ใช่แม่ทักเลย
เออ
ที่ไปตะเล็ดตะแต่ที่กองถ่ายเนี่ยเธอใช่ไหม
เขาพูดอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่พูดอย่างนี้จริงๆพูดแรงกว่านี้แต่ออกทีวีไม่ได้
แสดงว่าแฟนคลับตัวจริงแฟนคลับตัวจริงเพราะถ้าถ้าเป็นตัวไม่จริงจะบอกอ้าวนี่หนวด
อ่า อ่า
อย่างเงี้ยเพราะจำหนวดได้อย่างเดียวแต่จำชื่อไม่ค่อยได้
ต้อง นะฮะอ่ะพูดถึงพี่อ๋อมอรรคพันธ์นะฮะเมื่อวานนี้ดูใน อินสตาแกรม ครับคุณผู้ชมครับนิวเห็นพี่อ๋อมอัพรูปรูปหนึ่งเป็นรูปที่ผ่านแอปที่เรียกว่าแอป Face นะครับผมอ่ะ
อ่า
Face App ขอโทษที
อา
ช่วงนี้กำลังฮิต
ฮิตเลยอะ
ใช่
เปลี่ยนเป็นผู้ชายบางเปลี่ยนเป็นผู้หญิงเปลี่ยนเป็นเด็ก
ใช่ เป็นแอปแบบว่าสลับเพศเนาะ
อ่า
อา
เราอัพรูปแล้วเข้าไปก็จะเปลี่ยนจากหญิงเป็นชายจากชายเป็นหญิงเมื่อวานพี่อ๋อมเล่นแล้วดูนี่ดูภาพพี่อ๋อม
อุ๊ย ตาย สวยมากสวย
ฟันขาวมาก
ต้องเรียกว่าออมมี่หรือเปล่า
เอ
อา
อพี่อ๋อมมี่อ่ะให้ถ่ายให้ถ่ายมีคนไปคอมเมนต์เยอะมากใต้รูปนี้บอกว่าพี่อ๋อมเหมือนใครสักคนหนึ่งอ่ะเฉลยมาเลย
อ่ะผมรู้เลยคุณมินพิชยาครับผม
ปล่อยโป๊เองนี่แฟนคลับเขาบอกว่า เนี่ยพี่อ๋อมมาตอนเป็นผู้หญิงหน้าเหมือนมินพิชยาพี่กิตกับคุณบัวว่าไง
เออบัวว่า
ในส่วนของรอยยิ้มอะประจักษ์เลย
มีนอยู่ยากแล้วนะ
อ่า
อย่าให้พี่อ๋อมมีวิกนะ
อาใจเย็นๆครับอันนี้เป็นแอปแหม
ครับ แม่นี่ดีนะที่ละครสองนารีนะถ่ายทำ
เออ
อ่า
ไปเมื่อปีที่แล้วนะ
ใช
อื่ม
ไม่งั้นคือพี่อ๋อมแย่งบทหนึ่งจากมินพิชยาแน่นอน
ใจเย็นๆเพราะว่านางเอกเราจะตัวใหญ่ไป
อ๋อเหรอไม่ได้นะอ่ะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งสีสันนะฮะทั้งสองท่านเคยเล่นยังฮะแอปนี้
อ่าคือผมยัง